ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเกษราลงกันนะคะ ชื่อชื่อเล่นน้องเนี่ยค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นไปครับนะคะ ก็พูดไม่ค่อยชัดหรืออะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะหนูพูดไม่ค่อยชัดนะคะ หนูก็มันจะมาจะเรียนทุย ก็จะแนะนำอย่างเป็นทางการก็ไม่ค่อยได้นะคะ เพราะประวัติส่วนตัวนะคะ ไม่ค่อยจะบอกใครค่ะ ชอบเป็นนักเลงไม่นะแหลกหรืออะไร มาก็เริ่มแรกก็ต้องตัดไม้ของ บล็อกนะคะ วันไหนที่มีพี่น้องอะไรมาเดี๋ยวก็ชวนเล่นแล้วกันนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ก่อนด้วยนะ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  หนูพูดไม่ชัดนะคะ ทุกคนรอว่าไอ้ลิงไก่สร้าง รอว่าไอ้แก่ไอ้หน้าตาอุปลักษณ์ ก็ช่างสินะ เอ้ยเจอฟักทองเหรอ ดีใจจังเลย เดี๋ยวถ้าหนูมีโทรศัพท์สองเครื่องหนูก็จะดูนะเนี่ยว่าใครโทรหาหนูเลย แตงโมเยอะเลยนะเนี่ย หนูก็เป็นหวัดนะตอนนี้ก็เป็นโรคเยอะนะอย่างโรงเรียนหนู โรงเรียนหนูตอนแม่โทรไปขอ ขอลาให้หนูอยู่ใช่ไหมครูเขาก็บอกพอดีว่าเออเพื่อนเพื่อนของเด็กหญิงเกษดา ก็เป็นหวัดเพื่อนอ่ะทุกคนเป็นหวัดหมดเลย ก็อุ๊ยทำไมมันเป็นหวัดกันเร็วจังนะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ ก็บอกว่าแนะนำตัวพี่หนูอยากเห็นตัวพี่มันนานแล้วนะคะ ใครไม่ไม่เยอะแยะนะคะก็เดี๋ยวให้เห็นค่ะ ทุกครั้งที่ก็ที่ถ่ายไปแล้วก็ ตอนแรกจะเอาลง YouTube นะแต่ว่า มันไม่สวยอ่ะ เดี๋ยวอ่ะให้ดูตัวก็ได้ดี ตัวเป็นน้องบางบางนะคะใน Five Nights Freddy Fazbear ภาคสองตอนแรกเป็นน้องทอยชิก้าเลยค่ะ ก็น่ารักนะเนี่ยน้องบางบางหรือน้องทอยบันนี่นะคะ เออก็มาเริ่มกันต่อเลยค่ะ มีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะส่วนใหญ่แม่ เพราะทุกครั้ง เพราะเพราะทุกครั้งนะคะแม่จะบอกให้ไปซื้อของกันค่ะ ลอยลา สบาย บ้านอยู่ตรงนี้แหม บ้านน่ากลัวไป เดี๋ยวถ้าหนูหายไปแปลว่าหนูไม่เอาหนูไม่ หนูไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้องเอาบล็อกเพิ่ม จืดจืด ตักออกเลยตักออกตักออก เฮ้ยกลัว
กินน้ำนะ โอ้ย
ปล่อยออกไป อย่าที่แป้
ก็ใช่ ชุดที่ห้าทุ่มหกทุ่มใส่น้อย
ไม่อยากปกปิดต่อไป
โทรมาบอกว่า ชุดที่ว่าออกทำงานห้าทุ่มหกทุ่มแต่พวกรอบนอกนะแต่พวกคนเสพอะ โอ้ยไม่กินจริงอะ
นะคะก็
ไหนก็กินอะไรเอาไปทำอะไรคะ
ร้องเลยนะมีเสียงรบกวนแล้วก็ขอโทษ
น้ำกับน้ำ
นี่อ่ะก็จะเริ่ม
เอาลูกล้อไป
สร้างอะไรแล้วนะคะก็
ที่ไหนเอามาเอาไปทำไมนะ
นี่ นี่นี่นี่ นี่
ตังค์ไม่สินเยอะ กูก็ไม่มีกูหมุนเนาะ มันมีหาได้ขวัญยากเลยค่ะ เครียดเลยที่จากคนนี้หมดแล้วหลงหมุนอะไรเนี่ย น้อง
ก็เริ่มจากนี้ก่อนดีกว่านะคะ
เออ
อันนึงเปิดมาก่อนไอ้เปิดเรือนี่หว่า
ว่าเดี๋ยวไม่ร้อยสาม
ระวังวอเตอร์
โอ้ กูจะเอาไปทำไมไว้เนี่ย
จะกดด้วยไฟนะคะเดี๋ยวค่อยเอาบล็อก
กูจะเอาไปโชว์ที่นำเงินอะนำเงินสามสี่วัน
ไฟ
ฮะ นำเงินสามสี่วัน
เอาถังมาตรงนี้ดีกว่าจะได้ดูว่าพอดีไหม
มึงหมุนทุกวัน ใส่น้ำหนักไม่แพง
ก็กลัวอยู่นะเนี่ย
โอ้ย
ตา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 
วันนี้ก็ ใช้นี่แทนหมดเลยพัน ถามว่าเรื่องเฟซอ่ะ ไม่ได้ถามกูพาใจมากใช่ป่ะ
ไม่ ไม่มันแล้วมันก็ไม่ได้เล่าอะไรกูฟัง
มึงจะมึงจะมึงจะเดินไปถามมาใช่ป่ะแบบเนี้ยไม่อยากกูเบื่อกูเหนื่อยจริงๆกูกูเครียด
เออแม่งเถอะ อยู่เฉยๆบ้าง กูก็ไม่รู้เรื่องอะไรมันก็ไม่เล่าให้กูฟังด้วย
ไม่จะไล่ เดียเดียเดี๋ยวเอาสรุปออกหนูก่อนออกอันนี้
แป๊บนึง